เพราะนี่คือกบเหลาดินสอไฟฟ้าครับ จิ้มปุ๊บแหลมปั๊บ นี่แหลมเฟียบดูดิ ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพราะนี่มันปี สองพันยี่สิบสาม นะครับจะให้มันนั่งเหลาดินสอเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวตัวหนึ่งไปเป็นนักบินอวกาศตัวนั้นก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันอย่างนี้เนี่ยแหละครับแต่ตัวนี้มันจะเรียบเรียบเรียบธรรมดาหน่อยแต่มีลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือสามารถ diy ด้วยสติ๊กเกอร์ที่เพื่อนๆเห็นกันไปได้นะครับอันนั้นคือลายที่ผมทำเองนะไม่ได้มานะตอนมากิ้งๆเปล่าๆนะครับไม่ใช่ผมดิลูกสาวลูกสาวผมทำให้นะครับก่อนอื่นนะครับผมขอย้อนกลับไปแต่การแกะกล่องใหม่เลยนี่เพิ่งได้ของมานะครับย้อนไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ diy ยังไงมีอะไรให้มาบ้างแล้วแบบมันมีลูกเล่นมากกว่าในเป็นอวกาศนิดหน่อยอ่าเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงอันดับแรกเรามาเริ่มที่การแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่เฮ้ยน่ารักเกินปุยมุ้ยอ่ะดูดิครับเป็นลายยูนิคอร์นสีแบบออกพาสเทลพาสเทลนุ่มนวลหน่อยน่ารักมากเลยนะครับอันดับแรกเอามีวิธีการบอกนะครับว่าใช้ยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับอันดับแรกตรงนี้ต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ของใหม่ล่าสุดเหมือนในคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับเพราะว่าเปิดให้ดูเลยดีกว่า <laughs> เพราะว่าโอ้โหอุปกรณ์มาแน่นนะครับเพราะว่าลูกสาวผมทำเรียบร้อยแล้วครับได้มาแกตื่นเต้นมากแกทนไม่ไหวครับ <laughs> แกขอทำก่อนนะครับตอนแรกที่มาจริงๆมันจะเป็นตัวเปล่าๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยทีนี้เป็นสติ๊กเกอร์ อ่านี่ครับเหมือนผมบอกไปนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์เป็นลายแบบน่ารักการ์ตูนการ์ตูนอย่างนี้นะครับแล้วก็มาติดติดติดตรงนี้นะครับซึ่งลูกสาวผมเรียงเรียบร้อยให้แล้วนะครับผมไม่ต้องทำให้เหนื่อยแล้วนะครับ <laughs> แต่เนี่ยตาที่ผมเห็นดูนะครับมันผมแนะนำว่าเราควรติดตรงส่วนเรียบๆรอบๆอย่างนี้นะครับถ้าติดตรงด้านบนในมีช่องเนี่ยมันจะหลุดง่ายเพราะว่ามันมันไม่เรียบนะครับมันเป็นแบบเว้าๆโค้งๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะชอบหลุดแบบนี้นะครับแนะนำว่าติดแค่ข้างล่างนี้ผมก็บอกลูกสาวผมแล้วแต่ลูกสาวผมบอกไม่ได้ยังไงก็อยากติดข้างบนก็ปล่อยให้แกติดไปนะครับไม่เป็นไรอ่าประมาณนี้นะอ่ะโอเคก็ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับมีกบเหลาไฟฟ้าหนึ่งตัวมีเป็นช่องอ่าสายไฟเข้านะครับหนึ่งตัวแล้วก็มีที่เหลาที่เอาไว้เปลี่ยนอีกสองหัวนะครับซึ่งความแหลมของตัวที่ได้มันแตกต่างกันเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับตัวนี้มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านู้นนะครับตัวนี้ทำงานได้สองระบบครับก็คือระบบไร้สายและเสียบสายตัวนี้นะครับเสียบสายตัวนี้ก็ต้องเสียบกับไฟบ้านตลอดเพื่อให้มันทำงานมันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแต่ถ้าอยากจะใช้แบบไร้สายครับเราต้องนี่ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนด้านล่างนี้นะครับเราก็สามารถยกไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จนะครับก็เปลืองแต่สะดวกนะครับอันนู้นมีสายแต่ว่าไม่เปลืองอ่ะก็เลือกกันนะครับ ช่องเสียบสายชาร์จอยู่นี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับนี่อ่ะถ้าเรื่องกันเป็นแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องตัวใบมีดนี้แล้วกันนะครับทำไมต้องมีใบมีดที่แตกต่างกันมันไม่เหมือนกับตัวเก่าอะไรยังไงนะครับอ่ะนี่ผมเปิดมาให้ดูก่อนมันหมุนขวาเพื่อเปิดได้ครับเพื่อเทพวกเศษที่เหลาออกมาแล้วก็นี่ตรงตัวนี้ครับเอาง่ายๆนะครับการเปลี่ยนใบมีดตัวเนี้ยก็คือการเลือกความแหลมนั่นเองครับอันเนี้ยคือแบบแหลมมากแหลมเฟียบเลยนะครับส่วนพวกเนี้ยมันจะทู่ทู่ลงมาดูจากไซส์นี่ก็น่าจะเห็นนะครับถ้าเลขตัวนี้นะครับผมเป็นเลขเมื่อกี้เป็นอ่านี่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 เห็นไหมครับนี่ นี่ครับมันจะมีเลขอยู่เลขหนึ่งเห็นไหมครับเลขหนึ่งกับด้านอยู่ส่วนอันนี้ที่เราใส่อยู่เนี่ยเป็นเลขสองนะครับ อ่า ซึ่งเลขสองเนี่ยคมมากผมเหลาแล้วคมกริบเลยผมลูกสาวผมเหลานะครับและก็มีอันหนึ่งก็เป็นเลขหกนะครับนี่เลขหกนะครับมีสามไซส์ซึ่งเลขหกเนี่ยชัดเจนตรงป่องเนี่ยมันดูใหญ่กว่าแสดงว่ามันก็น่าจะ แหลมน้อยสุดนะครับดูเลขหนึ่งเปรียบเทียบกันเลขหนึ่งกับเลขหกเห็นไหม เนี่ยความใหญ่ของป่องต่างกันพอสมควรนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวต้องลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับขั้นแรกเราก็ลองดูก่อนตัวนี้เลยนะครับแต่วิธีการถอดตัวนี้มันจะยากนิดนึงเราต้องออกแรงดึงนะครับ ดึงให้มันออกมาซึ่งต้องระวังมือด้วยเพราะว่ามันเป็นใบมีดตรงนี้เดี๋ยวมือไปโดนนะครับระวังมือนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปดึงได้ดึงออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวอะไรอย่างนี้คึบได้หมดเลยนะครับผมว่าเราเริ่มจากอันใหญ่ก่อนแล้วกันเริ่มจากหกก่อนแล้วกันนะครับหกก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไล่กลับลงมาหก แล้วก็สองแล้วก็หนึ่งอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่าโอเคใส่ด้านใหญ่นะด้านใหญ่ใส่ขึ้นบนนะครับเพราะมันเป็นรูเหลาอ่าโอเคให้มันหมุนได้อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปเปื้อนแล้วมันหมุนไม่ได้อย่างเงี้ยผิดนะอ่าถ้าหมุนได้อย่างนี้โอเคแล้วก็ใส่กลับลงไปได้เลยให้มันตรงกับ ล็อกข้างล่างไอ้ขาวๆข้างล่างเนี่ยใส่เข้าไปกึ๊บ โอเคเรียบร้อยมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเหลาจริงกันดูดีกว่านะครับซึ่งผมกลัวเปลืองแบตครับเปลืองถ่าน <laughs> ก็ใช้เป็นสายสายชาร์จก็ได้นะครับคือผมอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรใช้ได้แต่ถ้าเกิดเรายกออกไปข้างนอกแนะนำก็ให้ใส่ถ่านจะง่ายครับมันจะสะดวกหน่อยอันนี้คือเราต้องเสียบไว้ตลอดเวลานะครับต้องเสียบกับไฟบ้านไว้ตลอดถ้าไม่เสียบมันไม่ติดนะครับไม่มีแบตเตอรี่ในตัวอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ กรึบโอเคอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับเนี่ยแค่นี้คือใช้ได้เลยนะครับแล้วเราจะเหลานะครับแล้วก็เอามานี่แล้วก็เหลาได้เลยนะครับมาเรามาดูกันครับเพราะนี่คือกบเหลาดินสอไฟฟ้าครับจิ้มปุ๊บแหลมปั๊บ นี่แหลมเฟียบดูดิเฮ้ยโอ้โห นี่จะแหลมอะไรขนาดนี้ครับนี่ขนาดเมื่อกี้ผมว่าผมเลือกเบอร์หกนะหรือว่าเบอร์หกคือแหลมสุดกันแน่ครับโอ้โห แหลมขนาดนั้นรวมไม่เกี่ยวเลยไม่ไม่ได้มีผลเลยแค่แค่เป็นตัวเปลี่ยนให้เฉยๆอย่างนี้ครับโอ้โห น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะอ่ะอันนี้เบอร์หกเพื่อนๆจำความแหลมไว้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เบอร์หก โอ้โห คุยนี่แหลมแบบแหลมแบบเจ็บเลยนะครับเนี่ยอ่าอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งเลยเปรียบเทียบความแตกต่างให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับถอดปลั๊กไฟออกก่อนเดี๋ยวอันตรายนะครับอ่ะโอ้โหแหลมมากจริง อู้ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งนะ ดูนะว่าเกี่ยวข้องกันไหม ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็แปลว่าผมคิดไปเอง <laughs> เออ อ่า โอเค นะมันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ เอาใหม่อีกที่นะ นี่ดูดินสอทูทูอยู่นะครับ อ่ะ เราไปเลย อ้าว ลืมเสียบ <laughs> โอเค ไป โอ้โห ไม่ต่างกันครับ แหลมเฟียบเหมือนกันเลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้มีผลอะไร ผมเข้าใจผิดไปเองนะครับ ผมคิดว่าการที่มีสองอันเปลี่ยนนะคือเปลี่ยนความคมความแหลมของการเหลาอย่างนี้ไม่ใช่แหละ แสดงว่ามันเอาแค่ไว้เปลี่ยนใบมีดเผื่อกรณีที่มันหายคมแล้วเท่านั้น แสดงว่าการที่เลือกความคมความแหลมเวลาเหลาออกมาเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ ระยะเวลาในการเหลามากกว่านะครับ ผมเดาน่าจะต้องเป็นแบบนั้นนะ แสดงว่าเหมือนนั้นเนี่ยอาจจะเหลามากเกินไปนะครับเราดูใหม่กันหนึ่งมีสีทู่อีกไหมอ่ะโอเคนี่พอดีสีม่วงสีเดียวกับตัวที่เหลาเลยนะครับลองดูนะครับจิ้มแป๊บเดียวพอไม่ต้องเยอะนะ ใช่ครับ <laughs> โอ้โหแบบแค่ปิ๊ดเดียวเท่านั้นครับนี่นะ นี่ตรงหัวเนี่ยคือทู่กับแหลมต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับอ่าแต่ถ้าถามว่าแหลมไหมก็ถือว่ายังแหลมนะครับในระดับที่ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยน่าจะแหลมเกิน <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับหูแบบมันน้อยมากจิ้มแบบปิ๊ดเดียวเท่านั้นเองอ่ะโอ้โหอ่านี่อันนี้ทู่เยอะหน่อยอ่ะแต่ต้องจิ้มนานหน่อยลองดูนะครับ โอ้แต่นี่คือข้อเสียครับถ้าเกิดว่ามันเล็กมากๆเงี้ยมันเหลายากนะคือเหมือนมันต้องกดเราต้องกด เราถือไม่ถนัดอ่ะพูดง่ายๆเนี่ย มันจะหลุดมือครับเวลามันมันหมุนเหลาอย่างเงี้ย อ่าอ่ะแหลมซะแล้วโอ้โหยากจริงคือค่อนข้างควบคุมยากเรียกได้ว่าแบบเน้นแหลมมาแป๊บเดียวแหลมแป๊บเดียวแหลมแป๊บเดียวแหลมตลอดเลยนะครับโอ้โหโอ้ยอ่ะโอเคก็นี่แหละครับลองใช้งานจริงให้ดูนะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องเทออกก็ไม่ยากครับถอดสายไฟก่อนนะครับก็เปิดเมื่อกี้ที่เพื่อนเห็นไปนะครับเปิดออกมาก็เทได้เลยนี่ง่ายๆนะครับ โอเค แป๊บเดียวนะถือว่าผมเรียกว่ามันมันเร็วนะเร็วกว่าการเหลาแล้วก็ไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยมือด้วยนะครับมันดีตรงนี้นะครับน่าเสียดายนะครับถ้ามีแบตเตอรี่ในตัวนะจะเฟี้ยวกว่านี้เขาน่าจะผลิตไม่แน่ไม่แน่อนาคตอาจจะมีอาจจะมีคนผลิตรุ่นที่แบบแบตเตอรี่ในตัวเลยเราใช้แบตที่บ้านไปไปเรียนก็ได้ใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้มีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนได้ไม่มีปัญหา โตซาจากี่อันเนี่ยก็เหลาป๊าบป๊าบป๊าบเลยแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จเนี่ยชอบจังเลยนะครับ เนี่ยดูดิ แบบ คืออย่าเผลออ่ะไม่ใช่แบบเหลาเพลินนะครับแบบจิ๊ดเดียวแล้วก็พอประมาณนั้นนะครับก็ต้องไปลองใช้งานกันดูเวลาใช้งานบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าแบบเอ้ยเออเราควรต้องใช้ขนาดไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับนี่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 ผมให้ดูพวกเศษดินสอที่เหลาออกมานะครับนี่ นี่ เฮ้ยแล้วสวยมากเลยนะแสดงว่าใบมีดเขาอะคมมากแบบว่าหมุนชุบทีเดียวตัดขาดเลยครับนี่เห็นไหม อ่าเฟียวเงาะกระเพาะแพะนะครับ จุดที่ผมประทับใจของตัวนี้นะ ก็คือเรื่องของที่เราสามารถ diy เองได้ลายต่างๆตรงนี้นะครับ การถอดใส่ใช้งานที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบตเตอรี่จะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมขอหักหนึ่งคะแนนให้เก้าคะแนนนะครับนี่อ่ะเราเปิดตรงนี้ออกมาสีออกเห็นไหมแล้วก็ปิดกลับเข้าไปได้นะครับ เสียอย่างเดียวตรงที่ต้องใส่แบตเตอรี่หรือว่าต้องชาร์จแบตไว้ตลอดเนี่ยแหละมันทำให้บางทีการใช้งานมันก็มีการติดขัดเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดถือว่าดีทั้งหมดเลยนะครับนี่แป๊บเดียวได้ดินสอแหลมๆแบบนี้เพียบเลยนะครับประหยัดเวลาประหยัดแรงเราได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้กบเหลาดินสอไฟฟ้าครับเป็นไงล่ะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมให้ลิงก์สินค้าไว้ใต้วิดีโอนะครับลองเข้าไปดูมีหลายสีหลายแบบกบเหลาดินสอไฟฟ้าทุกวันเนี้ยมีเยอะมากในวิดีโอกาสเป็นลายแบบผมเป็นรูปอื่นแบบอื่นมีเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้นะครับชอบตัวไหนถูกใจแบบไหนก็จัดได้หลักๆแล้วคล้ายๆกันหมดเลยเป็นการแบบจิ้มแล้วเหลาจิ้มแล้วเหลาทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยจิ้มแล้วเหลานะครับลองดูชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นไปได้เลยนะครับวันนี้ผมมาแบบแนะนำเป็น guideline ตัวนี้ให้เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่แหละไม่ใช่หรอกก็ให้ลูกสาวผมใช้นะครับตัวเก่าพังแล้ว โอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับก็เจ้าตัวเนี้ยเรียกว่าอะไรนะเนี่ยให้เป็นของขวัญก็ได้ดูกล่องดิ เห็นไหมครับกล่องสวยมากให้แบบไม่ต้องห่อเลยอ่ะมันเป็นให้ที่กล่องอย่างนี้ได้เลยให้เด็กๆนี่เปิดมาปุ๊บอุ้ยใช้โอ้โหรับรองประทับใจแน่นอนครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ